ลองจินตนาการดูสิ เรือสำราญขนาดมหึมามูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์กำลังแล่นกลางมหาสมุทรท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำสายฟ้าผ่าลงมาทะลุท้องฟ้าคลื่นสูงกว่า 10 เมตรซัดกระหน่ำราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่ง เสียงลมคำรามดังกลบเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารที่แตกตื่น และแล้ว แสงไฟสว่างวาบบนดาดฟ้า เปลวไฟเริ่มลุกไหม้อย่างรุนแรง เผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าผู้คนวิ่งหนีตายไปมาอย่างสับสน เรือเริ่มเอียงและจมช้าๆนี่คือเหตุการณ์ภัยพิบัติทางทะเลที่สะเทือนขวัญที่สุดในปี 2025 หากคุณอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรือสำราญยักษ์ลำนี้ มันมีราคาเท่าไรและทำไมผู้คนนับพันถึงต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดกลางมหาสมุทร ติดตามได้ที่ GearHub ช่องที่เราพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีสุดล้ำ พลังของเครื่องจักรและเหตุการณ์ที่โลกต้องจดจำ เรือลำนี้มีชื่อว่า Ocean Majesty 2025 เป็นเหมือนเมืองลอยน้ำย่อมๆความยาวกว่า 340 เมตร สูง 20 ชั้นสามารถบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือได้เกือบ 7,000 คนถือเป็นผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมเรือสมัยใหม่ ภายในเต็มไปด้วยความหรูหราห้องพักพร้อมระเบียงส่วนตัวสระว่ายน้ำไร้ขอบร้านอาหารระดับมิชลินและคาสิโนขนาด 3 ชั้นราคาตั๋วเริ่มตั้งแต่ 2,500 ดอลลาร์ไปจนถึง 40,000 ดอลลาร์สำหรับห้องสวีทสุดหรูเรือทั้งลำมีมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์ คืนแห่งพายุในมหาสมุทรแอตแลนติก ห่างจากชายฝั่งโปรตุเกสประมาณ 300 กิโลเมตร Ocean Majesty ออกเดินทางจากลิสบอนไปนิวยอร์กในการล่องเรือ 14 วันทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเวลา 22:45 นาที ระบบไฟฟ้าขัดข้องอย่างรุนแรงจากแรงดันไฟเกินเพราะพายุ เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ดาดฟ้าชั้น 8 และไฟได้ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่กี่นาทีเปลวไฟได้แผ่ขยายไปทั่วทางเดิน วัสดุในผนังห้องที่ติดไฟง่ายยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติล้มเหลวกัปตันสั่งอพยพบางส่วนแต่คลื่นแอร์ละลมแรงมากจนการปล่อยเรือชูชีพแทบเป็นไปไม่ได้ ลมแรงเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นซัดกระแทกไม่หยุด ขณะเดียวกันไฟได้ลุกโชนทั่วลำเรือส่องแสงเหมือนคบเพลิงกลางมหาสมุทรผู้โดยสารหลายร้อยคนกระโดดลงน้ำเย็นจัดเพื่อหนีตาย ภาพจากโดรนกู้ภัยเผยให้เห็นผู้คนนับร้อยเกาะเสื้อชูชีพลอยคออยู่ท่ามกลางเศษซากที่กำลังไหม้ เรือชูชีพบางลำถูกคลื่นซัดคว่ำเจ้าหน้าที่พยายามช่วยผู้คนอย่างสุดความสามารถ ข้อความขอความช่วยเหลือถูกส่งผ่านดาวเทียมทันที หน่วยกู้ภัยทางทะเลและเฮลิคอปเตอร์ทหารโปรตุเกสถูกระดมออกไป แต่พายุรุนแรงทำให้การเข้าถึงล่าช้า ภายในเรือเต็มไปด้วยควันและความมืด ระบบไฟดับสนิทผู้โดยสารพยายามหาทางออกแต่เรือเอียงมากขึ้นเรื่อยๆน้ำทะเลเริ่มทะลักเข้ามาทางดาดฟ้าล่าง โครงสร้างเหล็กร้อนจนเกิดรอยร้าว ภายใน 40 นาทีหลังเกิดเหตุเรือทั้งลำถูกไฟคลอกจากหัวเรือถึงท้ายเรือ กัปตันส่งสัญญาณเมเดย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนสั่งละทิ้งเรือ กลางมหาสมุทรเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง ผู้คนพยายามว่ายน้ำหนีคลื่นและเศษซาก เด็กๆร้องไห้เสื้อชูชีพลอยไปทั่วผืนน้ำที่มืดมิด อุณหภูมิน้ำเพียง 10 องศาทำให้เกิดภาวะตัวเย็นภายในไม่กี่นาที 2 ชั่วโมงต่อมาเรือกู้ภัยชุดแรกมาถึงพวกเขาพบภาพที่ไม่มีวันลืมได้ เรือสำราญยักษ์ที่เคยหรูหราบัดนี้กำลังไหม้และจมลงอย่างช้าๆราวกับสัตว์ยักษ์ที่พ่ายแพ้ต่อทะเล ทีมกู้ภัยช่วยชีวิตได้ราว 5,400 คนแต่ยังมีผู้สูญหายกว่า 800 คนในชั่วโมงแรก ไฟถูกควบคุมได้หลังจากผ่านไปกว่า 6 ชั่วโมง แต่ตอนนั้นเรือก็จมหายไปเกือบทั้งลำ ความเสียหายทั้งหมดประเมินว่ามีมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์รวมทั้งค่าเรือและค่าชดเชยเหยื่อ ถือเป็นภัยพิบัติทางทะเลครั้งร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่เหตุการณ์คอสตาคอนคอเดียปี 2012 การสอบสวนเบื้องต้นพบว่ามีความบกพร่องในระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย ถึงแม้เรือลำนี้จะติดตั้งเทคโนโลยีทันสมัยที่สุด แต่พายุและความผิดพลาดของมนุษย์ก็ทำให้ทุกอย่างพังพินาศ บริษัทผู้ผลิตเรือในฟินแลนด์กล่าวว่า ไม่มีเรือลำใดอยู่เหนืออำนาจของธรรมชาติได้ คลิปจากผู้โดยสารที่ถ่ายไว้ก่อนและระหว่างเหตุการณ์แพร่กระจายไปทั่วโลก ผู้คนหลายล้านชมภาพสดผ่านโซเชียล เสียงร้องเสียงระเบิดและไฟที่เผาไหม้ราวกับภาพในฝันร้าย เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการเรือสำราญ สะท้อนให้เห็นว่าแม้เทคโนโลยีจะล้ำหน้าเพียงใด แต่ความประมาทเพียงนิดเดียวอาจฆ่าชีวิตคนหลายพันได้ในพริบตา Ocean Majesty 2025 มีมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์ตั๋วแต่ละใบตั้งแต่ 2,500 ถึง 40,000 ดอลลาร์ และในคืนเดียวทุกอย่างก็สูญสิ้น ภารกิจกู้ภัยดำเนินต่อหลายวันเรือรบเฮลิคอปเตอร์ และโดรนใต้น้ำถูกส่งไปค้นหาผู้รอดชีวิตและซากเรือ ศพกว่า 60 รายถูกกู้ขึ้นใน 48 ชั่วโมงแรกปัจจุบันซากเรืออยู่ลึกลงไปกว่า 1,200 เมตรใต้ทะเลถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ภาพจากยานดำน้ำเผยให้เห็นซากห้องพักหรูที่กลายเป็นเงียบงันนิรันดร์ โศกนาฏกรรมของ Ocean Majesty 2025 จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าแม้มนุษย์จะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่เพียงใด ธรรมชาติก็ยังเป็นผู้ตัดสินขั้นสุดท้าย หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเทคโนโลยี เครื่องจักรและเหตุการณ์จริงสุดระทึกทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง GearHub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่นี่เรานำเสนอพลังความจริงและราคาของนวัตกรรมเพราะบางครั้ง ราคาของความก้าวหน้ามันแพงกว่าที่มนุษย์จะรับได้ ลองจินตนาการดูสิ เรือสำราญขนาดมหึมามูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์กำลังแล่นกลางมหาสมุทรท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำสายฟ้าผ่าลงมาทะลุท้องฟ้าคลื่นสูงกว่า 10 เมตรซัดกระหน่ำราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่ง เสียงลมคำรามดังกลบเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารที่แตกตื่น และแล้ว แสงไฟสว่างวาบบนดาดฟ้า เปลวไฟเริ่มลุกไหม้อย่างรุนแรง เผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าผู้คนวิ่งหนีตายไปมาอย่างสับสน เรือเริ่มเอียงและจมช้าๆนี่คือเหตุการณ์ภัยพิบัติทางทะเลที่สะเทือนขวัญที่สุดในปี 2025 หากคุณอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรือสำราญยักษ์ลำนี้ มันมีราคาเท่าไรและทำไมผู้คนนับพันถึงต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดกลางมหาสมุทร ติดตามได้ที่ GearHub ช่องที่เราพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีสุดล้ำ พลังของเครื่องจักรและเหตุการณ์ที่โลกต้องจดจำ เรือลำนี้มีชื่อว่า Ocean Majesty 2025 เป็นเหมือนเมืองลอยน้ำย่อมๆความยาวกว่า 340 เมตร สูง 20 ชั้นสามารถบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือได้เกือบ 7,000 คนถือเป็นผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมเรือสมัยใหม่ ภายในเต็มไปด้วยความหรูหราห้องพักพร้อมระเบียงส่วนตัวสระว่ายน้ำไร้ขอบร้านอาหารระดับมิชลินและคาสิโนขนาด 3 ชั้นราคาตั๋วเริ่มตั้งแต่ 2,500 ดอลลาร์ไปจนถึง 40,000 ดอลลาร์สำหรับห้องสวีทสุดหรูเรือทั้งลำมีมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์ คืนแห่งพายุในมหาสมุทรแอตแลนติก ห่างจากชายฝั่งโปรตุเกสประมาณ 300 กิโลเมตร Ocean Majesty ออกเดินทางจากลิสบอนไปนิวยอร์กในการล่องเรือ 14 วันทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเวลา 22:45 นาที ระบบไฟฟ้าขัดข้องอย่างรุนแรงจากแรงดันไฟเกินเพราะพายุ เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ดาดฟ้าชั้น 8 และไฟได้ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่กี่นาทีเปลวไฟได้แผ่ขยายไปทั่วทางเดิน วัสดุในผนังห้องที่ติดไฟง่ายยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติล้มเหลวกัปตันสั่งอพยพบางส่วนแต่คลื่นแอร์ละลมแรงมากจนการปล่อยเรือชูชีพแทบเป็นไปไม่ได้ ลมแรงเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นซัดกระแทกไม่หยุด ขณะเดียวกันไฟได้ลุกโชนทั่วลำเรือ ส่องแสงเหมือนคบเพลิงกลางมหาสมุทร ผู้โดยสารหลายร้อยคนกระโดดลงน้ำเย็นจัดเพื่อหนีตาย ภาพจากโดรนกู้ภัยเผยให้เห็นผู้คนนับร้อยเกาะเสื้อชูชีพ ลอยคออยู่ท่ามกลางเศษซากที่กำลังไหม้ เรือชูชีพบางลำถูกคลื่นซัดคว่ำเจ้าหน้าที่พยายามช่วยผู้คนอย่างสุดความสามารถ ข้อความขอความช่วยเหลือถูกส่งผ่าน